โนโน เอาตังค์ให้ลุงหน่อย ตังค์ให้ลุงหน่อยมีเศษตังค์ไหม แล้วแต่จะให้แล้ว รับ อาสมสมคนละขวด ครับผม <laughs> เขาหลุดบุหรี่เหรอ อ๋อ บาลีกำลังอยู่เซเว่นพี่น้องเนาะเห็นอ่าลุงเพิ่น ขอทานอยู่หน้าเซเว่นนะพี่น้องเอ้ย เสียเงินให้เพิ่นกันเนาะ เซเว่นก็สามโนโนโน เอาตังค์ให้ลุงหน่อย ตังค์ให้ลุงหน่อยมีเศษตังค์ไหมแล้วแต่จะให้แล้ว รับ อืม เสือบุญมีเพิ่นเอาให้เนาะพี่น้องเนาะ มาเซเว่นกันพี่น้องเอ้ย เห็นขอทานเพิ่น ขอทานคาเฟ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่นี่เนาะ ไปทำงานกับไผสิรับเพิ่นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่งอยู่นี่หน้าเซเว่นนี่เนาะเออ นี่บ่าวลีก็ หยุดงานพี่น้องเอ้ยพาสาวบุญมีเพิ่น ออกมาเซเว่นออกมาหาซื้ออิหยังกินนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย สาวบุญมีกำลังไปซื้อชูชิพี่น้องเอ้ย ซื้อซูชิเนาะ อยากกินซูชิบาลีก็บ่สบายคือบาลีบ่แหละบาลีก็เลยออกมา หยุดหยุดงานพี่น้องก็เลยออกมาหาซื้ออิหยังกินอยู่เซเว่นอยู่ในซอยนี่เนาะพี่น้องเนาะ เลยมาถ่ายบรรยากาศช่วงค่ำๆให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย คนในซอยนี่ก็เอ่อ กำลังหลายคนกำลังเลิกงานพี่น้องเอ้ยคนในซอยนี่เนาะ กำลังเอ่อ กำลังออกมาหาอิหยังกินกันพี่น้องเอ้ย เป็นร้านไก่ทอดร้านอิหยังสารพัดหลายอย่างอันนี้เนาะ หลายๆอย่าง แต่ว่าสาวบุญมีกำลังซื้อชูชิพี่น้องเอ้ยอยากกินชูชิเนาะ เห็นไหม คนในซอยกะแต่ถ้าช่วงเย็นกว่านี้มันสิคึกคื้นพี่น้องเอ้ยสิกำลังสิอ่าคึกคื้นในจักหน่อยเนาะอันนี้กำลังอ่าสี่โมง กว่าๆพี่น้องเอ้ยถ้าช่วงเย็นๆห้าโมงหกโมงไปแล้วคนหลายอีหลีซอยนี่เนาะ คนหลายขนาดนะพี่น้องเอ้ยในซอยนี่เนาะ เป็นลุงขอทานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นลุงขอทานคนนี้นั่นบ่าวลีมาถ่ายเพิ่นเป็นคลิปแรกๆของบ่าวลีเลยพี่น้องบ่พี่น้องไปเลื่อนเบิ่งเนาะเอ่อบ่าวลีได้มาให้ทานเพิ่นพี่น้องเป็นคลิปแรกๆของบ่าวลีเลยที่บ่าวลีเอาลงมาพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นคนขาเป๋พี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนขาเป๋แล้วที่นี่อ่ะก็ต้องให้วินซอยมาซอยมาอ่าซอยพยุงมาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาบ่ได้พี่น้องไปทำการทำงานก็เฮ็ดบ่ได้หรอกพี่น้องก็ต้องขอทานเนาะเข้าใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ลีมาลุงสองคนพี่น้องไอ้ลุงคนเดิมที่บ่ลีมาประจำมาแหละเนาะสิกินหยังเพิ่นก็บัดนี้ทำอะไรกันอยู่วะเอ้อ
เออ
ทำอะไรกัน
อ่ารถ
ทาสีเหรอ
ไม่นี่เราช่วยฝาที่ปั๊มเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็
เอาเอาเครื่องดื่มอะไรไหมจะเข้าโลตัสนี่กินอะไร
ผมอย่างเดียวผมก็ช่วยฝาเนี่ยเกลี้ยงเลย
กินอะไรกินอะไร
สองสองขวด
โสมเหรอคนละขวดเนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวออกมาให้อะไรเนี่ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่แล้วไปแล้วไม่ช่วยฝาในเนี้ย
อ๋อ
ดีแล้ว
ทาสีเหรอ
ไม่ช่วยช่วยกัน
อ๋อ
แล้วก็ช่วยฝาขยะฝาแล้ด้วย
เออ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 
ไม่จะได้ไม่ลบ
เออ จะได้ไม่รกอ่ะ
แล้วก็ทั้งสองเนี่ยขยะ
ถังขยะเออถังขยะ
ขยะสองใบอ่ะ
อืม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 
ไม่ไม่ฝาดเลย
จะไปเข้าไปซื้อโสมให้แล้วเนี่ยพนได้ออกมาจ้ะ <laughs> เพิ่นจะกินโสมเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยจะไปซื้อโสมให้เพิ่นก่อนเนาะลุงสองคนนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขยันขันแข็งกันพี่น้องเอ้ยหาเก็บขวดขายเนาะเก็บของเก่าขายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่งอมืองอเท้าดีเนาะสาบุญมีเข่าก่อนแล้วแหละโลตัสบาลิสีได้ละโสมโสมลุงอยากกินโสมโสมคนละขวดมาดูอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองชิ้นสิบแปดมากเขาลดมาเนี่ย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 อืมไม่อยากกินโสมอ่ะพี่น้องเอ้ยไอ้หนูเอาอย่างนะ <laughs>
เอาเย็นเอา
โออิชิสองชิ้นฟรีหนึ่ง
ขวดใหญ่ยี่สิบสาม
เอารถเออคนอยากก็ได้ อืมอ่าขนมเหรอ
หางเป็ด
เป็นโลตัสนะพี่น้องเนาะโลตัสน้อยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ใหญ่ปานใดโลตัสก็ดิ แต่ก็ข้าวของเครื่องใช้ก็หลายคือว่าแหละพี่น้องหลายอยู่เนาะ ก็มีมีครบแทบทุกอย่างแล้วมั้งนี่ก็ได้ มี หลายสิ่งหลายอย่างมีแทบทุกอย่างอะแหละเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพวกข้าวอันนี้ก็ได้ เป็นโลตัสน้อยพี่น้องเอ้ย โลตัสนี่ก็เป็นของลดราคาหลายเนาะเพิ่นลดราคาหลายเลย เป็นพวกนมพวกอิหยังนี่ ลดราคาหลายนี่ อืม สองชิ้นถูกกว่า หลาย สาวนี้เพิ่นกำลัง <laughs> จ่ายเงินอยู่พี่น้องจะเอาไปให้ลุงเพิ่นเนาะ สองคนพี่น้องเอ้ย แล้วแหละไป เอาไปให้ลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เด้อๆๆได้มา เอา จะเอาไปให้ลุงเพิ่นก่อน ฮะ ไปแล้วมัน อ๋อ อาสมสมคนละขวด
เออ
ครับผม
มาเลย
<laughs>
เออเขาส่งไปเลยทิ้งมาเลย
เขาหลุดบุหรี่เหรอ
คนคนเออ
อ๋อ ขยันขยันพี่น้องเอ้ย
ไม่
เป็น
ลบ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ไม่บ้านบ้านเขาอยู่ไหนเขาลบ
คนลก เออ ทาสีมันเหรอลุงมันเป็นอะไรอ่ะ ทา
กินเหม็นกิน
อ๋อสนิมมันกิน
อ่า
ก็เลยทาสี
มาตี ตีกันเหม็นกิน
อ๋อ ขวดบุหรี่ ขี้บุหรี่
เออเขาไม่ทิ้ง เออเดี๋ยวของทำบอก
อืม เออขยันจังดีจังเลย เออ <laughs> แล้วเก็บกันกี่โมงออกเก็บกันกี่โมงล่ะครับ
แล้วก็เก็บเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มา มาร้อนอะไร
แล้วออกเก็บขวดกี่โมงล่ะ ช่วงเย็นเหรอ
ช่วงเย็น
อ๋อ
ช่วงเย็น
เออเออก็เก็บช่วงเย็น อ๋อ <laughs> เออขยันดีกันจัง
ดูบุหรี่จริงๆนะ
เออเขาดูดแล้วก็ทิ้งกันเลยนะนะ เออเออผมไปแล้วนะโชคดีนะครับโชคดีนะครับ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  วันนี้ผมผมหยุด หยุดวันนี้หยุด ดีกันพี่น้องนะโอเคพี่น้องสำหรับที่นี้บ่าวลีขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้เบิดสุคนนะพี่น้องเนาะ